นัยห้าเอามาแค่สองอย่าง มีธรรมาแค่สองอย่าง ถ้ามีธรรมาเป็นทั้งจิตทั้งโอ ทั้งจิตแปดเก้าโอสิบสองก็แสดงไม่ได้ใช่ไหมไม่มีคำไม่มีไม่มีคำตอบ อคันถานิยะ ไม่เป็นอารมณ์ของคันถะ คำว่าไม่เป็นอารมณ์ไม่เป็นอารมณ์เอาคำอย่างเดียว คือโลกุตระจิตแปดเจตสิกสามหกนิพพาน แล้วเอานับสงเคราะห์ลงมา จิตเจนิพพานไม่ต้องยกมาเป็นขันธ์อะไรนะ ปล่อยเข้าไปตรงขันธ์ ก็ได้นามขันธ์สี่ อายตนะมะ เอ่อ โลกุตระจิตแปดเป็นมนายตนะ เจตสิกสามหกนิพพานเป็นธรรมายตนะ ธาตุโลกุตระจิตแปดเป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิกสามหกนิพพานเป็นธรรมธาตุ ก็ต้องนับสงเคราะห์ โอสิบสอง โอสิบสองเป็นรูปรูปประกอบอะไรไม่มีนัตถิรูปไม่ประกอบตายตัวกับนสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจตสิกห้าสอง ต่อไปเอกโวการภวะ องค์ธรรมเดียวกันกับอะไรนะ
รูป
อสัญญีภวะ
รักสามี
องค์ธรรมคือชีวิตตนวกะกระกระที่มีจำนวนรูปเก้ามีชีวิตรูปเป็นประธาน อวินิโพครูปอีกแปด ก็ได้รูปขันธ์ในอวินิโพครูปมีรูปาอยู่ ก็ต้องเอามาด้วย แล้วก็ตรงนั้นเป็นธรรมา ธาตุได้รูปธาตุธรรมธาตุ จำต้องจำมันนะ เดี๋ยวจะไปเป็นธรรมาอย่างเดียว รูปมีธรรม ก็นับสงเคราะห์จิตแปดเก้า แล้วจะเอาจิตแปดเก้าไปหาสัมยุตเลยไม่ได้ หาขันธธาตุไม่ได้ ต้องหาตัวประกอบ จิตแปดเก้ามีเจตสิกประกอบห้าสอง เจตสิกห้าสอง แล้วเอาเจตสิกห้าสองมาแยกขันธธาตุ เจตสิกห้าสองก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาสังขาร เจตสิกห้าสองเป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ ต้องยกมาใส่บางส่วน ธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนเป็นเจตสิกห้าสอง จิตแปดสิบเก้าเป็นนาม จิตเต็ม เมื่อจิตเต็มแล้วก็วิกรูปขันธ์หนึ่ง โอสิบ โอสิบ บางส่วนส่วนนี้เป็นคำตอบตายตัวนะของจิตเต็ม ต่อไปเนวสัญญีนาสัญญีภเวนะ เนวสัญญีนาสัญญีภวะ องค์ธรรมได้แก่เนวสัญญานาสัญญายตนะวิปากจิตหนึ่งเจตสิกสามสิบ จิตกับเจก็นับสงเคราะห์ลงมาได้นามขันธ์สี่ อายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะวิปากจิตหนึ่งเป็นมนายตนะ เจตสิกสามสิบเป็นธรรมายตนะ ธาตุ เนวสัญญานาสัญญายตนะวิปากจิตหนึ่งเป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิกสามสิบเป็นนามธาตุ จิตเจก็นับสงเคราะห์โอสิบสอง ซึ่งเป็นรูปรูปประกอบอะไรไม่มีนัตถิรูปไม่ประกอบตายตัวกับนสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจตสิกห้าสอง ก็เป็นคำตอบตายตัวของรูป ส่วนสำหรับวิคำตอบตายตัวรูปจะรูปอะไรก็แล้วแต่ให้เป็นรูป นสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจสิกคาบสองเป็นคำตอบตายตัวเหมือนกัน ต่อไปอปัจจยคา มีหิธัมเมหิ องค์นำได้แก่มรรคจิตสี่เจสิกสามสิบหก จิตกเจก็ได้นามขันธ์สี่มรรคจิตสี่เป็นมนายตนะเจสิกสามหกเป็นธรรมายตนะมรรคจิตสี่เป็นมโนญาณธาตุเจสิกสามหกเป็นธรรมธาตุจิตกเจก็ต้องนับสงเคราะห์โอสิบสองซึ่งเป็นรูปรูปประกอบอะไรไม่มีนัตถิรูปไม่ประกอบตายตัวกับนสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจสิกคาบสอง
เป็นโอสิบสอง
ต่อไปบริสินสี่บริสินริเยนะองค์นำได้แก่บริสภาวะรูปนับสงเคราะห์ลงมาเป็นรูปขันธ์บริสภาวะรูปเป็นธรรมายตนะธรรมธาตุ รูปมีธรรมก็นับสงเคราะห์จิตแปดเก้าจิตแปดเก้าหาตัวประกอบ ก็คือเจสิกคาบสองเจสิกคาบสองไปแยกขันธ์ในธาตุส่วนสัมปยุตก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาสังขาร เจสิกคาบสองเป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ให้ยกมาใส่บางส่วนก็คือเจสิกคาบสองจิตแปดเก้าเป็นนามจิตเต็มจิตเต็มวิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบโอสิบบางส่วนส่วนนิด ต่อไป จิตตะ ไม่ใช่จิต ก็เอาจิตแปดเก้าออกไป
โน
ก็องค์นำก็คือเจสิกคาบสองรูปที่แปดนิพพาน รูปที่แปดเป็นรูปขันธ์เจสิกคาบสองเป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ โอสิบสองในนี้เป็นโอราลิกายนะสิบเจสิกคาบสองสุขุมรูปสิบหกนิพพานเป็นธรรมายตนะ ถ้าได้เท่ากัน โอสิบทำหนึ่ง รูปมีธรรมก็ต้องนับสงเคราะห์จิตแปดเก้าหาตัวประกอบก็คือเจสิกคาบสองไปแยกขันธ์ในธาตุส่วนสัมปยุตก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาสังขาร
เจ็ดแปดเก้า ห้าสอง สาม
เจสิกคาบสองเป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ให้ยกไปใส่บางส่วนธรรมายธาตุบางส่วน ต่อไปจิตแปดเก้าเป็นนามจิตเต็มก็วิปกับรูปขันธ์หนึ่งโอสิบโอสิบบางส่วนส่วนนิด ต่อไปสารเมหิธัมเมหิ สารณะองค์นำได้แก่อสุจิตสิบสองเจสิกยี่สิบเจ็ดจิตกเจก็ได้นามขันธ์สี่อายนะอสุจิตสิบสองเป็นมนายตนะเจสิกยี่สิบเจ็ดเป็นธรรมายตนะ อสุจิตสิบสองเป็นมโนญาณธาตุเจสิกยี่สิบเจ็ดเป็นธรรมธาตุ จิตกเจก็ต้องนับสงเคราะห์โอราลิกรูปสิบสองซึ่งเป็นรูปรูปประกอบอะไรไม่มีนัตถิ รูปไม่ประกอบตายตัวกับนสี่หนึ่ง ใหญ่
พระอาจารย์
<laughs> รูปกับรูป
รูป รูปกับรูป
รูปกับรูปเป็นยังไง
รูปมาวิบกับรูปได้ยังไง
รูปกับรูป รูปกับรูปไม่สัมไม่วิป
ไม่สังไม่วิ
รูปไม่ประกอบตายตัวกับนสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจสิกคาบ
สี่หนึ่งเจ็ด
ต้องเปลี่ยน
สอง
เปลี่ยนเป็น
ต่อไปธรรมธาตุยา
เปลี่ยนเลย จะได้อยู่ในจอด้วย
ธรรมธาตุยาองค์นำได้แก่เจสิกคาบสองสุขุมรูปสิบหกนิพพาน
แก้ด้วย
สุขุมรูปเป็นรูปขันธ์เจตสิกคาบสองเป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ ธรรมธาตุเป็นธรรมายธรรมธาตุรูปมีธรรมก็นับสงเคราะห์จิตแปดเก้าหาตัวประกอบคือเจตสิกคาบสอง เจตสิกคาบสองมาแยกขันธ์ในธาตุสัมปยุตก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาสังขารเจตสิกคาบสองเป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ให้ยกมาใส่บางส่วน จิตแปดเก้าเป็นนามจิตเต็มจิตเต็มวิปรูปขันธ์หนึ่งเอาสิบเอาสิบบางส่วนสุดนิพ ต่อไปจิตตะวิปยุตเตหิธัมเมหิไม่ประกอบกับจิตองค์นำได้แก่รูปยี่แปดนิพพาน รูปยี่แปดเป็นรูปขันธ์โอราลิกรูปสิบสองเป็นโอราลิกายนะสิบ สุขุมรูปนิพพานเป็นธรรมายตนะธาตุได้เท่ากันโอสิบธรรมหนึ่ง รูปมีธรรมก็รับสงเคราะห์จิตแปดเก้า หาตัวประกอบของจิตแปดเก้าคือเจตสิกขาสองเจตสิกขาสองมาแยกขันธ์ในธาตุส่วนสัมปยุตก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาสังขาร เจตสิกขาสองเป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ให้ยกมาใส่บางส่วนธรรมายธาตุบางส่วนคือเจตสิกขาสอง จิตแปดเก้าเป็นนามนามจิตเต็มวิปรูปขันธ์หนึ่งโอสิบโอสิบบางส่วนส่วนนี้แต่ตัว ต่อไปสัพพิติเกหิธัมเมหิองค์นำได้แก่สัพพิติกจิตธาตุเอ็ดอันนี้เป็นภาษาไทยนะ องค์เจตสิกสี่หกเว้นปิติ จิตกเจเว้นปิติไม่มีผลอะไรกับขันธ์
ภาษาไทยมันก็มีไม่เหมือน
ก็ได้นามขันธ์สี่สัพพิติกธาตุสิบเอ็ดเป็นมนายตนะเจตสิกสี่หกเป็นธรรมายตนะ สัพพิติกจิตธาตุเอ็ดเป็นมโนยานธาตุเจตสิกสี่หกเป็นธรรมธาตุ จิตกเจก็ได้สงเคราะห์โอราลิกรูปสิบสอง ที่เหมือนรูปรูปประกอบอะไรไม่มีนัตถิรูปไม่ประกอบตายตัวกันนอสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจตสิกคาบสอง ต่อไปอนุตตเรหิธัมเมหิ อนุตตระ องค์นำได้แก่โลกุตระจิตแปดเจตสิกสามหกนิพพาน จิตกเจก็ได้นามขันธ์สี่อายตนะโลกุตระจิตแปดเป็นมนายตนะเจตสิกสามหกนิพพานเป็นธรรมายตนะ โลกุตระจิตแปดเป็นมโนวิญญาณธาตุเจตสิกสามหกนิพพานเป็นธรรมธาตุจิตเจนิพพานมาก็ระงับสงเคราะห์โอสิบสอง โอสิบสองเป็นรูปรูปประกอบอะไรไม่มีนัตถิรูปไม่ประกอบกับนอสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจตสิกคาบสอง ต่อไปอนารมเนหิธัมเมหิอนารมณะนำได้แก่รูปยี่แปดนิพพาน รูปยี่แปดเป็นรูปขันธ์โอราลิกรูปสิบสองในนี้เป็นโอราลิกายนะสิบสุขุมรูปนิพพานเป็นธรรมายนะ ธาตุได้เท่ากันโอสิบธรรมหนึ่ง รูปมีธรรมก็ระงับสงเคราะห์จิตแปดเก้าหาตัวประกอบก็คือเจตสิกคาบสอง และเอาไปแยกขันธ์ในธาตุส่วนสัมปยุตเจตสิกคาบสองได้เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และขันธ์สามเจตสิกคาบสองเป็นธรรมายตนะธาตุใส่ไม่ได้ให้ยกมาใส่บางส่วนธรรมายตนะธาตุบางส่วนคือเจตสิกคาบสอง จิตแปดเก้าเป็นนามจิตเต็มวิปรูปขันธ์หนึ่งโอสิบโอสิบบางส่วนสุนิพ ต่อไปรูปาวจเรหิธัมเมหิรูปาวจระ องค์นำได้แก่รูปาวจระจิตสิบห้าเจสิกสามห้า จิตกเจนามขันธ์สี่รูปาวจระจิตสิบห้าเป็นมนายตนะเจสิกสามห้าเป็นธรรมายตนะ ธาตุรูปาวจระจิตสิบห้าเป็นมโนวิญญาณธาตุเจสิกสามห้าเป็นธรรมธาตุจิตกเจก็นับสงเคราะห์โอสิบสองเป็นรูปรูปประกอบอะไรไม่มีนัตถิ รูปไม่ประกอบตายตัวกับนสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจสิกห้าสอง ต่อไปทุกขายะเวทนายะสัมปยุตเตหิธัมเมหิ องค์นำคือทุกขะสหคตจิตสามเจสิกห้าเจสิกยี่สิบเอ็ดเว้นเวทนา จิตเจเว้นเวก็ได้ขันธ์สามคือสัญญาสังขารวิญญาณ ทุกสามเป็นมนายตนะเจสิกยี่สิบเอ็ดเป็นธรรมายตนะทุกสามมีทุกกายหนึ่งทุกกายหนึ่งเป็นกายวิญญาณธาตุโทสะมุตจิตสองเป็นมโนวิญญาณธาตุ เจสิกยี่สิบเอ็ดเป็นนามธาตุ จิตเจมาก็นับสงเคราะห์โอสิบสองโอไรรูปสองเป็นรูปรูปประกอบอะไรไม่มีนัตถิ รูปไม่ประกอบตายตัวกับนสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจสิบห้าสอง ต่อไปมรณะนะมรณะมรณะ รูปมรณะนามมรณะรูปเป็นรูปขันธ์นามเป็นแค่สังขารขันธ์ทั้งหมดนี้เป็นแค่ธรรมายธรรมธาตุเท่านั้น รูปมีธรรมก็ต้องนับสงเคราะห์จิตแปดเก้าหาตัวประกอบก็คือเจสิบห้าสองเจสิบห้าสองไปแยกขันธ์ในธาตุส่วนสัมปยุตได้ขันธ์สามคือ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์เจสิบห้าสองเป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ให้ยกมาใส่บางส่วน ธรรมายธรรมธาตุบางส่วนเป็นเจสิบห้าสองจิตแปดเก้าเป็นนามจิตเจวิปกับรูปขันธ์หนึ่งโอสิบโอสิบบางส่วนส่วนนิด ต่อไปสุขสหคเตหิธัมเมหิ องค์นำคือสุขสหคตจิตหกสามเจสิกสี่หกเว้นเวทนา จิตเจเว้นเวก็ได้ขันธ์สามเจสิกสี่หกได้สัญญาขันธ์กับสังขารขันธ์ สุขหกสามเป็นวิญญาณขันธ์สุขหกสามเป็นมนายตนะเจสิกสี่หกเป็นธรรมายตนะ สุขหกสามมีสุขกายหนึ่ง สุขกายหนึ่งเป็นกายวิญญาณธาตุโสมนัสหกสองเป็นมโนวิญญาณธาตุเจสิกสี่หกเป็นธรรมธาตุจิตเจก็น่าสงเคราะห์โอสิบสองโอสิบสองเป็นรูปรูปประกอบอะไรไม่มีนัตถิรูปไม่ประกอบตายตัวกับนสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจสิบห้าสอง